การกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ ยังไงก็ขอขอบคุณเพจ เปิดฮาเร็มหล่อเท่ด้วยนะครับโธ่ไอเวรเอ้ย พอเจอปืนก็นิ่งเลยนี่หว่า ทำไมถึงเงียบเป็นป่าช้าเลยล่ะ โอ้ย
ฉางอี้ วิ่งเร็ว
โอ้ย คืนนี้พวกแกสองคนไม่ได้ออกจากที่นี่แน่ เจ็บ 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 ปล่อยฉันนะ คิดว่าจะเป็นใครกันแน่ที่ไม่ได้ออกจากที่นี่คืนนี้น่ะ พะ พะ ผมเอง อืมอืม อืมอืมปล่อยผมไปเถอะนะ ผมอยากกลับบ้านไปกินข้าวฝีมือแม่แล้ว เมื่อกี้แกยังปากดีอยู่เลย ทำไมตอนนี้ถึงร้องไห้ฟูมฟายแล้วล่ะ ใครมาตะโกนนักหนาวะเนี่ย มารบกวนคนอื่นเขาไหม ถ้าธุรกิจของฉันเจ๊งพอพวกแกทำทำจะทำไง พ่อครับ เออ เป็นลูกตูเหรอ เนี่ยที่ตะโกน พ่อรีบมาช่วยผมเร็ว แล้วก็อย่าปล่อยให้คู่รักไอเวนนี่ กลับบ้านไปง่ายๆนะครับ เฮ้ย ไอเวน ถ้าไม่อยากตาย ปล่อยมือจากลูกตูซะ เดี๋ยวนี้ เฮ้ย นี่แก ฉันบอกให้ตามหาคนคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ แล้วนี่แกกำลังจะไปไหน คุณอูครับ คือว่าลูกชายของผม ฮึมฮึมชางอี้รอบนี้แกตายแน่ คุณวูกับพ่อของฉันมาช่วยฉันแล้ว แกไม่รอดแน่ อ้าววูกัง มาแล้วเหรอ ทำไมถึงมาช้านักล่ะ นี่แกบ้าไปแล้วเหรอ นั่นคุณวูเลยนะ นี่แกเรียกชื่อห้วนๆแบบนี้ได้ยังไง คุณฉางอี้ ผมขอโทษที่มาช้านะครับ คุณฉางอี้ พอดีท่านเชียนเขาไม่สามารถมาด้วยตัวเองได้จึงให้ผมมารับคุณไปหาครับ ตกใจสิมึง ตกใจ ท่านเชียนจากตระกูลหนานเชียนงั้นเหรอ เจ้าเด็กนี่จริงๆแล้วเป็นใครกันแน่ ขอโทษทีนะ ตอนนี้ฉันไม่สามารถไปได้ อย่างที่นายเห็นว่าฉันกำลังมีปัญหาอยู่หน่อยนิดหน่อย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง ชิบหายแล้ว ไปหาเรื่องเจ้าเด็กนี่ เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะชัดเลย คนฉางอี้ เรื่องนี้เป็นความผิดของกับผมเอง ที่สั่งสอนลูกของผมไม่ดี ผมต้องขอโทษแทนลูกของผมด้วย ขอโทษ แต่หมอนี่มันจะไปลวนลามแฟนของฉัน แค่ขอโทษมันจะพองั้นเหรอ คือทำไงดีวะ พ่ออย่าไปเชื่อที่มันพูดนะ ไอ้ขยะนี่มันใส่ร้ายผม รีบๆโทรให้คนอื่นมาสั่งสอน มันทีไม่รู้ว่ามันหาเรื่องกับใครอยู่ พวกเขาให้ หุบปาก แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าสิ่งที่แกแอบทำลับหลังฉัน มันคืออะไรงั้นเหรอ คุณจางอี้ครับ เดี๋ยวผมสั่งสอนเจ้าเด็กนี่เอง แต่ว่าคุณช่วยไว้ชีวิตมันนะครับ คุณอยากได้อะไร บอกผมมาได้เลยครับ ผมจะไปแล้ว ไม่ทราบว่าคุณเฉินมีปัญหาอะไรอีกไหมครับ ผมไม่กล้าหรอก ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ คุณฉางครับ ผมว่าต่อยเมื่อกี้มันยังเบาไปหน่อยนะครับ หมัดนั้นมันมีอะไรมากกว่าที่นายคิดอีกนะ ตอนนั้นเขาคงไม่กล้าทำอะไรที่มันแย่ๆแล้วล่ะ จริงด้วยผมเกือบลืมไปเลย นี่คือเงินสิบล้านสำหรับการดัดแปลงวิชวิทยายุทธของท่านเชียนครับ ท่านเชียนรู้ดีครับว่าท่านไม่ต้องการมีเงินมากมาย แต่สิ่งที่ท่านเชียนให้เป็นของขวัญและอยากให้คุณจริงๆ ครับผม ถ้าถ้างั้นผมจะรับไว้ก็แล้วกันครับ ทำแค่นี้ก็ได้เงินแล้ว รอบนี้เรารวยเละแน่นอน คุณฉางอี้ เดี๋ยวท่านเชียนมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ ผมขับรถไปส่งให้นะครับ
ฉางอี้ ฉันมีอะไรอยากจะถามนายสักหน่อย
วูกัง เดี๋ยวนายไปรอที่รถก่อนได้เลย แล้วเดี๋ยวฉันตามไป ครับ
ขอโทษด้วยนะฉางอี้ ทางที่นายบอกให้เลิกกับยุ่งกับโจหยุยตั้งนานแล้ว แต่ฉันไม่ยอมฟังนาย เรื่องในเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันลากนายเข้ามาเกี่ยวด้วยอีกแล้ว
ยายเบือกเอ้ย ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันจะปกป้องเธอเอง ไม่ต้องกังวลว่าลากฉันไปเกี่ยวข้องทำไม
ฉันไม่เบือกสักหน่อย ถ้านายว่าฉันเบือกอีกแล้ว ฉันจะงอนนายแน่นอน ฉางอี้นายเปลี่ยนไปจริงๆนะ ฉันรู้ว่านายก็มีความลับของนาย แต่สัญญาสัญญากับฉันอย่างหนึ่งได้ไหม นายจะปกป้องคนอื่น แล้วนายอย่าลืมปกป้องตัวเองด้วยเข้าใจไหม ฉันก็ห่วงนายเป็นนะ
อยู่เหยา
หืม
ฉันสัญญาว่าจะดูแลตัวเอง แล้วก็จะดูแลเธอไปพร้อมกันด้วย
อืม หวังว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับฉันมากเกินไปนะ
อยู่เหยา คิดเลย ฉันจะมาเจอเธอที่นี่ ให้ฉันขับรถไปส่งเธอที่บ้านไหม